ก่อน หนูหยุดค่ะหยุดรอเพื่อน
โอ้ยกูอับอายคนเด้
โชกุน ไปต่อแถว
อ๋อจะฝากเห็ดกับหัว
ต่อแถวเดียวค่ะ แถวนี้ ไม่ใช่เพื่อน
ไม่แต่หยาก็เห็นหน้าเข้าแดงจริง
งามเด้อ
หมูแฮมหยุดค่ะ
โอ้ยเจ็บ
โอ้ยมันแรงมันก็จะเกิดไปทั่วที่
คุณกูกับย่างออกไปทำไมสิไปทางไหนกับย่าง
เกิดไปทั่วที่
โชกุนนะตามคุณครูมาค่ะหมูแฮมเดินตามมา เดินเร็วๆ
เออ ห้องหน้าหยังร้องในเปียง
ย่างไหมคะ
มาสิคะสองคนนั้นหยุดค่ะเราเพื่อน เดินมา
ห้องหน้าหยังไปน้ำไป
ท้องนาอินคอนเสิร์ต
เดินมาเร็วๆด้วย เราเข้าเรื่องให้เนี่ยก็บอกคุณครูได้อุ้ย
แรงหลายงาน
เช็ดไปไหนวะ ไปเดินก็ได้ คุณครูเก็บดอกไม้คนละหนึ่งให้ นี่ให้โชกุน โชกุนมารับดอกไม้ค่ะ ขอบคุณคุณครูก่อน หมูแฮมขอบคุณคุณครู แล้วเดินตามคุณครูมาถ่ายรูปกับลุงอู
ห้องหน้าหยังขอเขาลองเพลงหน่อย
เขาชี้ ทำท่าสวัสดี
คุณครูก็ถาม
ถือ
โอ้ยเมื่อยนั่งกันไหวกัน
โอ้ย ถือหัวคุณครูได้ไหม
คุณครูคือเว้าลาว
หมูแฮม เดินตามคุณครูมาค่ะหมูแฮม
คุณครูทำไมพูดอีสาน
คุณครูแค่พูดเฉยๆ
เดินตามมา เดินตามมานี่ค่ะ โชกุน จะเข้าแถวหรือไม่เข้าคะ เข้าแถวกับเพื่อน
นี่หยังของที่ทั้งคันแค่
เดินตามมา
เขียวเขียวแหม
น้องมือจากเอง
ตัวแตงฮะนั่นแหม
ไปเบิ้งดีกว่าพี่นี่ไปบอกแตงโม ชมไปเก็บแตงโมของไผ่แม่
ยางเลยปุ๋ยมันเบิ่งหน้าให้
พิมพ์ขวดได้ป่ะนี่
เบียร์
แม่อากาศเย็นสบายชุ่มฉ่ำแล้วไม่ต้องใส่หรอก
ตรงไปไปเบิ่งเขาทีเดียวงามบ่
เล่นตามหลังครูสิคะ